ขอเชิญเที่ยวงานฉลองศาลาการเปรียญและร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีณวัดหนองคูสุวรรณารามบ้านหนองคูตำบลสระโพนทองอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ ระหว่างวันที่ 26-29 ธันวาคม 2568 นี้ ภายในงานมีกิจกรรมมากมายหลายอย่างให้พี่น้องได้ร่วมบุญร่วมกุศลอาทิเช่นใส่บาตรวันเกิดติดยอดพระป่าลอยฟ้าทำบุญอุทิศโฉนดที่ดินร่วมรุ้นรางวัลใหญ่กับไหสวรรค์พาโชคนอกจากนี้ผู้มาร่วมบุญร่วมกุศลในครั้งนี้จะได้รับวัตถุมงคลนั่งอธิษฐานจิตโดยหลวงพ่อสายทองเตชะธัมโมพร้อมของที่ระลึกในงานฉลองศาลาการเปรียญมหรสพทุกอย่างชมฟรีตลอดงาน 26 ธันวาพิธีบวงสรวงร่วมทำบุญตลอดทั้งวันมาสนุกสนานกับรำวงชาวบ้านพร้อมชมภาพยนตร์เพชรสัญญาเดอะมูฟวี่โต้รุ่ง 27 ธันวาพิธีเปิดงานโดยท่านนายอำเภอเกษตรสมบูรณ์และเชิญทุกท่านออกมาสนุกสุดสวิงดิงโก้โต้ลมหนาวกับพรประเสริฐรำวงย้อนยุค
เฮ้เฮ ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคณา
28 ธันวามาร่วมบรรยากาศส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ชมสุดยอดความยิ่งใหญ่อลังการกับเวทีคอนเสิร์ตลูกทุ่งหมอลำเรื่องต่อกรอันดับหนึ่งของเมืองไทยขวัญใจท่านผู้ชมประถมบันเทิงศิลป์
ตามเส้นทางที่สืบสานของงานศิลป์วงประถมบันเทิงศิลป์ขอโบยบิน จากท้องถิ่นเมืองขอนแก่นแดนหมอลำ
นำทีมโดยดาบสอสันติพร้อมทีมงานสร้างสรรค์ความสุขความบันเทิงบนเวทีแสงสีเสียงปรับปรุงใหม่ยิ่งใหญ่ทุกรูปแบบ 29 ธันวา มาร่วมทำบุญตักบาตรเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิตดำเนินการจัดงานโดยผู้นำและคณะกรรมการหมู่บ้านพร้อมด้วยพี่น้องชาวบ้านหนองคูทุกคน อย่าลืม 26-29 ธันวามาเที่ยวงานฉลองศาลาการเปรียญและร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีณวัดหนองคูสุวรรณารามบ้านหนองคูตำบลสระโพนทองอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ